สวัสดีครับผมพอรพวร,รัตพลวัดวรกุลครับผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เกิดมาจากครอบครัรว,วท,ท,รท,ที่ยากจนนะครับคุณแม่ผมเองเนี่ยมีอาชีพเป็นกรรมกรก่อสร้างผมเองเรียนโรงเรียนวัดมาตลอดแล้วก็มาจบมหาหลัยเนี่ยที่มหาหลัยรามคำแหงนะครับ แน่นอนว่าคนที่มีโปรไฟล์แบบนี้เนี่ยนะครับหลายๆคนในสังคมก็บอกว่าที่มันเป็นเรื่องยากจริงๆที่ถ้าคนที่เกิดมาจากครอบครัวแบบนี้การศึกษาแค่นี้เนี่ยจะสามารถประสบความสําเร็จในชีวิตนะครับมีรายได้เป็นร้อยล้านป็นพันล้านได้เนี่ยแน่นอนเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากนะครับหรือเป็นไปไม่ค่อยได้แต่วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าผมเองเนี่ยนะครับก็ใช้ชีวิตมาเหมือนกับคนทั่วๆไปเลยคือพอเรียนจบเนี่ยก็ทํางานหลังจากที่ผมทํางานประจํามา10กว่าปี นะผมขยันอย่างมากเลยแต่ว่าชีวิตผมเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใกล้เคียงนะครับกับคําว่าพอมีพอกินด้วยซ้ําวันหนึ่งเนี่ยฮะผมก็ได้ข้อคิดอะไรบางอย่างจากการไปอ่านหนังสือนะฮะของคนที่เขาประสบความสําเร็จในชีวิตเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าคนประสบความสําเร็จในชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่เลยต้องท,ทําธุรกิจต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองเพราะนั้นผมเมื่อเลยเริ่มมองนะครับว่าผมจะต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองให้ได้สักธุรกิจหนึ่ง วันนี้นะครับทุกคนก็คงยอมรับนะฮะว่าโลกมันเปลี่ยนไปเยอะมากเทคโนโลยีต่างๆนะครับเข้ามามีบทบาทสําคัญนะครับกับโลกในยุคป,ปัจจุบันนี้มากเหลือเกินตื่นเช้ามาต้องเล่นละ Facebook Instagram Line เหล่านี้นะฮะเขาเรียกว่าโซเชียลมีเดียเพราะฉะนั้นธุรกิจทุกวันนี้ที่ผมทำนะครับมันก็ตรงกับไมโกรเทรนของโลกเลยตรงกับสังคมยุคก้มหน้าแบบนี้เลยเขาเรียกธุรกิจนี้นะครับว่าเป็นการใช้โซเชียลมีเดียโซลูชันนะครับในการสร้างธุรกิจนั่นเอง ผมเปิดโรงเรียนสอนธุรกิจนะครับที่ชื่อว่าโรงเรียนดีไอคอนซิสเต็มแล้วเราก็มีการส่งต่อนะครับความรู้ความเข้าใจในเรื่องโซเชียลมีเดียโซลูชันเนี่ยนะครับให้กับผู้คนเราจะสร้างธุรกิจไงนะครับให้มันประสบความสาเร็จและต้องเป็นความสําเร็จที่มั่นคงถาวรแล้วก็ส่งต่อนะครับให้กับคนที่อยากจะทํามันด้วยเพราะฉะนั้นนะฮะเรื่องของระบบในการสร้างธุรกิจเนี่ยถือว่าสําคัญมากๆจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าวันนี้คุณเลือกทําธุรกิจแล้วแต่คุณยังไม่รู้จักนะครับวิธีการในการโฆษณาผ่าน Facebook เลย คุณยังไม่รู้จกักวิธีการทําตลาดผ่าน Instagram เลยคุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าไลน์นะครับที่คุณแชทกันทุกวันเนี่ยมันสามารถทําเงินได้มหาศา,ศาลเลยเรื่องเหล่านี้ฮะเป็นเรื่องที่จําเป็นแต่น้อยคนฮะที่ใส่ใจมันแล้วก็เอามันมาสร้างชีวิตอยากจะฝากไว้นะครับเป็นแนวคิดปิดท้ายนะครับว่ามันไม่สําคัญหรอกนะครับว่าวันนี้นะครับคุณจะเป็นใครหรือคุณจะอยู่ตรงไหนนะครับในสังคม ก็ขอแค่คุณนะครับเริ่มต้นนะครับที่จะศึกษาแล้วก็เปลี่ยนให้ทันโลกนะฮะอย่าให้โลกบังคับให้คุณเปลี่ยนแต่คุณต้องเปลี่ยนนะครับแล้วคุณจะได้อะไรบางอย่างที่คุณไม่เคยได้เลยครับทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำแล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้ก็เชื่อว่าหลายๆท่านนะครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็อาจจะมีคําถามหรือข้อสงสัยต่างๆอยู่ในใจนะครับว่า แล้วถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่อยากจะท,ทําธุรกิจอยากประสบความสาเร็จเนี่ยแล้วก็อยากจะใช้เทคโนโลยีเหล่านี้นะครับในการสร้างความสําเร็จด้วยเนี่ยต้องทํำยังไงผมก็ยินดีนะครับที่จะแบ่งปันข้อมูลแล้วก็ความรู้ที่เป็นประโยชน์นะครับในการสร้างธุรกิจแบบนี้นะครับให้กับทุกๆท่านเลย